สวัสดีครับ ก็มาคลิปนี้จะคุยเรื่องของGoogle Slide นะครับ Google Slide เป็นถ้าเทียบเคียงก็คือเป็น PowerPoint คล้ายๆกับ PowerPoint แต่ว่าทำงานบนแพลตฟอร์มของ Google นะซึ่งข้อดีของแพลตฟอร์ม Google เนี่ยมันออนไลน์นะครับแล้วก็ทุกคนใช้ได้เหมือนกันหมดเลย คือไม่ว่าจะจ่ายตังค์ให้ Google หรือว่าไม่จ่ายตังค์ให้เขาเนี่ยใช้ได้เหมือนกันฟีเจอร์เท่ากันทำได้สวยเหมือนกันทำได้ดีเหมือนกันนะครับส่วนจะทำสไลด์ได้ดีได้สวยหรือเปล่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถเนาะอาจจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มไป รู้วิธีการจัดวางรู้วิธีการ วาดรูปประกอบหรือหาข้อมูลเพิ่มเข้าไปให้มันน่าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับว่า Google Slide ใช้อย่างไรครับ เอาละก็ copy คำนี้เลย drive.google.com แล้วก็ไปวางไว้ในเบราว์เซอร์ครับ คือข้อดีของการใช้ Google Slide เนี่ยเนื่องจากว่าทำให้เราสามารถที่จะสื่อสารกับเพื่อนๆได้ หมายถึงว่าร่วมกันทำสไลด์พร้อมๆกันได้นะครับนี่คือข้อดีมากๆเลย สมมุติว่าผมจะสร้าง Google Slide แต่ว่าใน Drive ของผมเนี่ยมันมีข้อมูลเยอะแยะเลยเพราะนั้นผมขอกด My หรือ New แล้วสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอันหนึ่งก่อนกดโฟลเดอร์นะครับ สร้างว่า Google Slide เอาล่ะผมสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาอันนึงก่อนนะครับชื่อว่า Google Slide แล้วผมกดเข้าไป เห็นไหมในนี้ผมจะสร้าง Google Slide ข้างในนี้นะครับ ผมกดใหม่หรือว่า New ตรงนี้ แล้วเลือก Google Slide อยู่ตรงนี้นะฮะสีเหลืองๆนะครับอยู่ตรงนี้นะหรือผมมาที่หน้านี้คลิกขวา แล้วเลือก Google Slide สีเหลืองๆเหมือนกันนะครับกดเลย เอาล่ะ อันนี้คือ Google Slide ของเราครับ นะเวลาที่เราทำ Google Slide ก็เหมือน PowerPoint นะครับ เราก็เลือกธีมก่อนเลือกธีมอยากได้ยังไงสีเขียวเลือกธีม นะฮะเสร็จแล้วก็พิมพ์ไปชื่อเรื่อง สร้าง ชื่อเรื่องรอง อะไรประมาณนี้โอเคไหมแล้วผมอยากได้รูป หน้าผมขึ้นมาอันนึงผมก็ไปดูเครื่องมือข้างบนนะครับดูเครื่องมือข้างบนนะฮะ เราก็กด มองหานะตรงนี้แทรกรูปภาพนะครับหรือเราจะกดแทรกข้างบนตรงนี้ก็ได้ แล้วเลือกรูปภาพนะครับ วิธีการก็คล้ายๆกับ PowerPoint เลยคือ PowerPoint ทำอะไรได้ Google Slide ก็ทำไอ้พวกนั้นได้นะเอาล่ะผมอัพรูปผมเอารูปจากคอมพิวเตอร์ก็ได้ นะผมเอารูปจากคอมพิวเตอร์รูปนี้กำลังสอนหนังสืออยู่นะฮะ เราก็ลากวาง เห็นไหมผมเอาตรงนี้เท่านี้เสร็จแล้ว แล้วกลับไปที่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับกด Enter ทีนึงปุ๊บ นี่เขาก็จะขึ้นสไลด์ใหม่ เราก็สามารถที่จะสร้างสไลด์ไปได้เรื่อยๆ สมมุติว่าเราทำงานกับเพื่อนหลายๆคนเนี่ยสิ่งที่เราจะทำเราทำอย่างนี้ครับเราไปที่ข้างซ้ายกด Enter หลายๆที นะฮะแล้วเราก็พิมพ์หัวเรื่องไว้ครับ เริ่มต้น สร้าง Account ก่อน ใช่ไหมจะใช้ Google Slide ต้องมี Account Google ก่อน นะครับหัวข้อที่ 2 อาจจะบอกว่า พอมี Account Google แล้วเข้าใจ ใช้งาน Drive Google Drive ก็คือ drive.google.com ที่ผมพาเข้าตอนแรก อันที่ 4 อันที่ 3 ก็บอกว่า สร้างสรรค์ร่วมกัน คือสามารถที่จะแชร์หน้านี้ให้เพื่อนช่วยกันทำได้นะครับวิธีแชร์ง่ายมากเลยดูมุมบนขวาครับเห็นปุ่มแชร์ไหม สีเหลืองๆตรงนี้กดแชร์เลยครับ แล้วก็ต้องตั้งชื่อเอกสารก่อนนะเอาชื่อนี้แหละ เสร็จแล้วแชร์เราแชร์ได้หลายอย่างนะถ้าเรารู้อีเมลเพื่อนเราก็พิมพ์เข้าไปตรงนี้ถ้าเราไม่รู้เรากดรับลิงก์นี่ครับรับลิงก์คัดลอกลิงก์ครับ เรียบร้อยฮะเอาลิงก์นี้ส่งให้เพื่อนเหมือนเดิมครับถ้าเป็นผมผมก็ส่งเข้าไปใน Line นะผมจะส่งหาตัวเองก็คือ Keep Memo แล้วก็วางไว้ตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหม ทีนี้เพื่อนก็กดลิงก์นี้สมมุติผมเป็นเพื่อนแล้วผมเข้าด้วยมือถือ นะครับผมเข้าด้วยมือถือ แล้วผมก็ไปที่ Line ไปที่ Line เห็นไหมฮะผมไปที่ Line แล้วก็กดลิงก์ล่าสุดนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เปิดด้วย Google Drive นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไป นะฮะเขาก็กำลังเปิดนะเห็นไหมอันนี้จะเห็นเหมือนที่คอมพิวเตอร์ทำเลยนะเห็นป่ะ นะคอมพิวเตอร์ทำอันนี้ ในนี้ก็จะเห็นนะครับ เนี่ยคอมพิวเตอร์สร้าง Account อันนี้ก็จะเห็น Account รูปมันเล็กเดี๋ยวผมขยายใหญ่ เห็นยัง เนี่ยฮะ สร้าง Account เห็นไหมฮะเนี่ยมันมีหน้าเท่ากับที่คอมพิวเตอร์สร้างเลยเพราะฉะนั้นในขณะที่เพื่อนคนหนึ่งเนี่ย พิมพ์เข้าไปในคอมพิวเตอร์ใช่ป่ะอีกคนนึงอาจจะพิมพ์แก้ในมือถือ นะครับอาจจะพิมพ์แก้ในมือถือ หรือว่าคนอื่นที่ใช้คอมพิวเตอร์ด้วยเนี่ยก็พิมพ์แก้ในคอมพิวเตอร์ นี่คือประโยชน์ของ Google Slide ครับทำให้คนหนึ่งคน คนสองคน หรือคนหลายๆคนเนี่ยทำงานร่วมกันได้ นะครับ แชร์กันได้ นะถ้าเป็นผมจะสร้างสมมุติผมเป็นทำรายงานนะผมเป็นหัวหน้ากลุ่มผมก็จะสร้างกรอบเอาไว้ครับสร้างกรอบเอาไว้สไลด์ที่1 2 3 4อะไรเงี้ยเป็นหัวข้อหัวข้อคือปกติเราทำเราต้องมี outline ถูกไหมสร้างกรอบเอาไว้แล้วก็แบ่งงานเลยเอาเพื่อนคนนี้ ทำหัวข้อที่1เพื่อนคนนี้ทำหัวข้อที่2เพื่อนอีกคนนึงทำหัวข้อที่3เพื่อนคนที่4วาดรูปเก่งช่วยไปวาดรูปใส่ในแต่ละหัวข้อเพื่อนอีกคนนึงหาข้อมูลเก่งช่วยไปหาข้อมูลที่มันเกี่ยวข้องเข้ามาใส่ในแต่ละหัวข้ออะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมครับ พอเรา 4-5 คนช่วยกันทำสไลด์เนี่ยมันแป๊บเดียวมันเสร็จเลย นะนี่คือการใช้ Google Slide ครับแบบเบื้องต้นนะจริงๆมันมีเครื่องมือเยอะแยะเลยนะอยู่ตรงพวกนี้ตรงไฟล์ตรงแก้ไข ตรงดูตรงแทรกหลักๆเนี่ยคือถ้าจะสร้างสรรค์คืออยู่ที่แทรกนะครับ รูปแบบสไตล์อะไรเงี้ยใช้ได้เยอะเลย ก็ ถ้าเป็นผมทำผมก็จะขั้นแรกคือผมเลือกธีมก่อน นะที่เราต้องการเนาะ ขั้นที่2เนี่ยผมก็มาพิมพ์หัวเรื่อง นะครับพิมพ์รอไว้เลยพิมพ์รอไว้ นะครับ ขั้นที่3เนี่ยคือผมแชร์เลย แชร์ตรงนี้แชร์ไปให้เพื่อน นะครับให้เพื่อนช่วยทำ <laughs> นะฮะขั้นที่4ผมก็มาทำหน้าที่ผมรับผิดชอบผมจะทำหน้านี้ผมก็พิมพ์ข้อความเข้าไปตรงนี้นะครับผมก็แทรกรูปภาพเนี่ย ผมก็แทรกรูปภาพเข้าไปอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์หรือถ้าใช้มือถือก็อัปโหลดจากมือถือ นะครับผมก็แทรกรูปภาพเข้าไปเห็นไหมฮะ อะไรประมาณนี้ โอเคไหมหรือถ้าเราวาดรูปเองเรามีรูปวาดเนี่ยเราก็เซฟลงคอมพิวเตอร์แล้วก็แทรกเข้าไปนะครับหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเราไม่ได้เซฟนะ เราสามารถที่จะ Copy ได้ด้วยเดี๋ยวผมทดลองนะ เมื่อกี้ผมมี Padlet ไปไหนละ Padlet อยู่นี่ โอเคไม่เข้าก็ได้ผม search Google ใหม่นะครับ แล้วผมไปที่ รูปสักรูปหนึ่ง ค้นรูปนะครับ เอาล่ะสมมุติว่าผมเอารูปนี้ เอารูปการ์ตูน ผมจะเอารูปการ์ตูนรูปนี้ใส่เข้าไปใน Google Slide ผมก็คลิกขวา แล้วเลือก Copy Image นะ Copy Image มันจะอยู่ตรงนี้นะ คลิกขวา เลือก Copy Image ตรงนี้นะครับ Copy เลย เสร็จแล้วย้อนกลับไปที่ Google Slide ของเราครับ ผมเอาหน้านี้ก็ได้ แล้วผมคลิกขวา เลือกวางครับ มาแล้ว เห็นไหมง่ายมากเลย คือ จะ Copy แล้วก็วางก็ได้ครับ หรือว่าจะอัปโหลดรูปภาพก็ได้ครับ คืออะไรที่โปรแกรมจำพวกเนี้ย Presentation ทำได้ Google Slide ก็ทำได้หมดนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเด็ดของตัวนี้คือมันออนไลน์ส่งลิงก์ให้เพื่อนได้ และให้เพื่อนช่วยกันแก้ไข ได้ครับ เท่ากับว่าเราหนึ่งคน สามารถทำงานได้เยอะๆพร้อมกัน เพราะว่าเราแอบมีผู้ช่วยอยู่ข้างหลัง มีเพื่อนช่วยทำ โอเคไหม นะเน้นอีกทีนึงนะ ข้อเด็ดเลยอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มแชร์นะครับ กดแชร์เข้าไป นะกดแชร์เข้าไป นะฮะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะตรงแชร์ มีตั้งค่าอ๋อเมื่อกี้ลืมพูดไป กดตั้งค่านิดนึง นี่ตั้งค่า ให้คนที่ได้รับการแชร์เนี่ยเป็น Editor แล้วก็สิทธิ์ที่จะแก้ไข อะไรพวกนี้ได้นะครับ ติ๊กไว้นะแล้วก็รับลิงก์ครับผม นะฮะ รับลิงก์ทุกคนที่มีลิงก์ทำอะไรได้ครับ ตรงนี้คือให้สิทธิ์ นะถ้าต้องการให้เพื่อนแก้ไขใช่ไหมก็เพื่อนต้องเป็น Editor นะครับ เห็นไหมเพราะนั้นทุกคนที่มีลิงก์เนี่ยสามารถที่จะแก้ไขได้คัดลอกลิงก์นี้ไป กดเสร็จสิ้น แล้วก็เอาลิงก์นี้ไปโพสต์ ให้เพื่อนทางไลน์ก็ได้ หรือทาง Zoom ก็ได้ หรือทาง Padlet ก็ได้ หรือทางไหนก็ได้ที่มันส่งลิงก์ได้อะแล้วพอเพื่อนเขากดเข้ามาปุ๊บ ก็ช่วยกันแก้ Google Slide ได้ นะครับ โอเคครับ ก็ แนะนำการใช้งาน Google Slide เบื้องต้นเท่านี้ครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ